วัสดีครับ หมอโทนี่นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่านะครับในเรื่องของการรักษาโรคไทรอยด์ขึ้นตาของของตัวผมเองนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ที่กำลังเป็นโรคนี้อยู่นะครับ หรือว่ามีเพื่อนนะครับที่เป็นโรคนี้อยู่นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าโรคไทรอยด์เนี่ยนะผมมาเป็น hyperthyroid เนาะคือผมว่าตัวผมเนี่ยเป็นมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะครับ ตั้งแต่มัธยมอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นเนี่ยจะเวลาคลำชีพจรตัวเองเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเออชีพจรมันเต้นเร็วตลอดเนอะประมาณแบบร้อยสิบ ร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีตลอดเลย แต่ตอนนั้นก็ก็ไม่รู้นะครับว่าว่าตัวเองเป็นอะไร แล้วก็ตั้งแต่ช่วงมัธยมต้นมัธยมปลายเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าตาตัวเองเนี่ยมันจะมีปูดปูดนิดๆ แล้วก็เวลาถ่ายรูปอาจจะรู้สึกว่าหน้าตัวเองแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ก็ไม่รู้อยู่ดีนะครับว่าตัวเองเป็นอะไร จนเมื่ออ่าเรียนแพทย์นะครับ จนจบแล้วเป็น intern นะเนาะ แล้วก็ไปใช้ทุนนะครับ ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการนะครับ ก็ไปเจอเพื่อนที่เป็น intern นะครับ ชื่ออิงเนาะ ตอนนี้ก็ไปอยู่อเมริกาแล้ว ไปเป็นหมอที่อเมริกานะครับ เขาก็สังเกตผมนะครับว่าเออผมกินข้าวกินอากินข้าวเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาไปไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะกินเยอะกว่าคนอื่นมากเลย แล้วก็เอ่อ ก็ตรวจนะครับว่าเออมี lid lag lid retraction ก็คือว่ามีมีตาเปลือกตาที่มันดึงรั้งขึ้นข้างบนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยไปเจาะเลือดปรากฏว่าเออเป็นจริงๆนะครับ เป็น hyperthyroid เนอะแล้วก็เจาะแอนติบอดีเนี่ยก็เจอด้วยว่าเป็นเป็น Graves disease นะครับ ซึ่งก็มีแอนติบอดีตัวต่อตัว ต่อมไทรอยด์ด้วยนะครับ ตอนนั้นเป็นแพทย์ใช้ทุนปีหนึ่งที่สมุทรปราการปากน้ำนะครับ ตอนนั้นก็กินยาเนาะทาปาโซนะครับ ก็กินตั้งแต่สามเม็ด นะครับ แล้วก็ลดเหลือสองเม็ดหนึ่งเม็ดนะครับ โดยโดยกินทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดในการรักษาเนี่ยสองปี แล้วก็สามารถหยุดยาได้นะครับ ตัวยาเนี่ยมันก็จะไปลดตัวฮอร์โมนไทรอยด์ที่มันมีมากเกินไปนะครับทำให้ ตัวฮอร์โมนเนี่ยมันสมดุลขึ้นนะครับ ตอนหลังจากนั้นเนี่ยก็สังเกตเลยว่าตาเนี่ยมันก็ดีขึ้นด้วย แล้วก็น้ำหนักก็ขึ้นด้วยจากที่เคยผอมมากๆนะครับ ตอนนั้นเนี่ยประมาณสองปีเลยก็ดีขึ้นแล้วก็เรียกว่าเป็นปกตินะครับ แต่เมื่อประมาณ สองปีที่แล้วนี้เองนะครับ ซึ่ง ความจริงโรคเนี่ยมันก็หายไปนานมากเลยนะครับ แต่ว่าพอสองปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็โรคมันกลับมานะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร ช่วงนั้นก็อาจจะเพราะว่ามีมีเรื่องเครียดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องบอกนะ คนเป็นโรคนี้ก็ต้องพยายามอย่าเครียดเนอะ เพราะว่าการเครียดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ trigger ให้โรคเนี่ยมันก็เป็น ซ้ำขึ้นมาได้นะครับ หลังจากที่หายไปโอ้โห สิบยี่สิบ ปีเลยนะครับ ก็กลับมาเป็นซ้ำเนาะ ก็ตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกตัวเองนะครับว่า ขี้ร้อนนะครับ แล้วก็กินเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มือสั่นด้วยนะครับ คนไข้ บางคนนะครับก็เขาก็เกรงใจผมอะเนอะแต่เขาก็แอบไปบอก อ่าพยาบาลข้างหน้าเนอะเขาบอกว่าวันหลังพี่ไม่ฉีดกับหมอโทนี่แล้วนะหมอโทนี่เขาแก่แล้วดูสิเขาฉีดแล้วเขามือสั่นคือแบบโอ้แอบเสียใจมากเลยเนาะก็ อยากจะบอกนะว่าช่วงนั้นน่ะเป็นไทรอยด์แล้วก็มัน active อยู่นะครับแต่ตอนนี้มือไม่สั่นแล้วนะครับสามารถ ฉีดหน้าคนไข้ได้สวยปกติแล้วนะครับสามารถมาฉีดได้ปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ก็ช่วงนั้นเนี่ยมือมือสั่นเลยนะครับแล้วก็ ก็รู้สึกตัวเองอะนะครับก็เลยเจาะเจาะไทรอยด์อีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าโอ้มันขึ้นเหมือนเดิมนะครับก็เลย ไป ต้องไปหาหมอนะครับแล้วก็มันขึ้นตาด้วยรู้สึกว่าคราวนี้ขึ้นตามากกว่าครั้งที่แล้วด้วยนะครับคือ ตาข้างซ้ายเนี่ยนะครับจะข้างนี้จะจะจะมันจะบวมโปนออกมาเลยนะครับจน จนคนไข้หลายคนทักนะครับแล้วก็คิดว่าแบบเอ๊ะหมอไปฉีดหน้ามาหรือเปล่าหรือว่าหมอไปทำตาสองชั้นมาหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนั้นเริ่มเริ่มมีคุณหมอไมค์มาทำตาสองชั้นให้ที่คลินิกนะครับคนไข้ก็นึกเอ๊ะไปทำตาสองชั้นมาแล้วแล้วตาบวมหรือเปล่าแต่ความจริงไม่ได้ทำอะไรกับตานะครับแต่ว่าเกิดจากไทรอยด์ที่มันขึ้นตานะครับก็เอ่อ พอเป็นปุ๊บเนี่ยมันค่อนข้าง toxic มากเลยครับแล้วก็มันก็ทำให้เกิดความความเครียดกับตัวเราอะเนาะเนื่องจากว่าพอเราทำงานด้าน ความงามอะนะครับมันก็ หน้าตาเราก็มีมีส่วนอะเนาะบางทีเนี่ยคนไข้บางคนเนี่ยที่เขาไม่เข้าใจว่าเราเราเป็นอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เอ๊ะรู้สึกทำไมหมอหน้าตาแปลกๆหรือว่าไม่น่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ช่วงปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่าค่อนข้างเครียดเลยอะครับแล้วก็ไม่ จะสังเกตเลยว่าผมไม่ค่อยได้ออกสื่อเลยเนาะไม่ได้ไม่ได้ออกมาทำอะไรถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าค่อนข้างเอ่อไม่มั่นใจในตัวเองนะครับเวลาถ่ายรูปเนี่ยก็จะรู้เลยว่าหน้าตัวเองเนี่ยแปลกๆเนาะเพิ่งมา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 ปีนี้นะครับตอนปลายๆเนี่ยแหละที่เพิ่งเริ่มแบบกล้าที่จะแบบว่าถ่ายรูปแล้วก็ลงรูปลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้ เรื่องที่อยากจะ จะจะแชร์นะครับก็คือเอ่อเป็นเรื่องของเอ่อประสบการณ์ในการรักษาโรคไทรอยด์ขึ้นตานะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับที่เป็นโรคนี้นะครับหรือว่าหรือว่าเอ่อมีเพื่อนนะครับที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีประโยชน์เยอะเลยนะครับวิธีการรักษาเนี่ยคือผมต้องบอกก่อนเนอะว่าการรักษาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับของผมเป๊ะสักทีเดียวเนอะในแต่ละคนเนี่ยการดำเนินโรคหรือว่า severity ต่างๆของโรคเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันเนอะแต่ว่าอาจจะทราบเอาไว้นะครับเป็นแนวทางเนาะในการรักษานะครับซึ่งความจริงเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณหมอ ณัฐวุฒิขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับที่บำรุงราษฎร์เนี่ยบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นเป็นคนไข้ที่รักษาโรคไทรอยด์ขึ้นตาได้เรียกว่าเอ่อ complete ที่สุดในเมืองไทยแล้วนะครับเพราะว่าผมทำครบทุกอย่างเลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนอะว่าผมทำอะไรบ้างเนอะ ก็ แรกสุดเลยเนาะพอรู้ตัวว่าเป็นปุ๊บเนี่ยนะครับผมก็ กินยานะครับก็ทาปาโซเหมือนเดิมเนาะก็กินเพื่อให้ ฮอร์โมนเนี่ยมันกลับมาปกตินะครับ ก็จากนั้นเนี่ยนะครับก็ถามถามเพื่อนที่เป็นหมอตาด้วยกันนะครับว่าเป็นไทรอยด์ขึ้นตาเนี่ยจะไปหาหมอคนไหนดีอะไรอย่างเงี้ยที่เก่งๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เพื่อนก็แนะนำเป็นคุณหมอเป็นอาจารย์ณัฐวุฒิ วะน้ำค้างที่อยู่ที่บำรุงราษฎร์นะครับก็เข้าไปหาอาจารย์เรียกว่าต้องบอกเลยว่าโอ้อาจารย์นี่คิวทองมากเลยนะครับก็ กว่าจะนัดอาจารย์ได้นี่ก็นานเหมือนกันนะครับสำหรับ ท่านที่อยากเข้าไปหาอาจารย์นี่ก็ต้องอาจจะต้องใช้เวลาในการนัดนิดนึงอะครับประมาณสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้เจอกับคุณหมอนะครับเพราะว่าคุณหมอก็จะไปงานประชุมวิชาการต่างประเทศบ่อยเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับไปบรรยายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ่ออาจารย์นะครับณัฐวุฒิก็รักษานะครับโดยการที่ แรกสุดเนี่ยก็จะให้ดริปยาเนาะก็คือให้ดริปตัวเมทิลเพรดนิโซโลนนะครับซึ่งเป็นยาสเตียรอยด์เนาะสเตียรอยด์เนี่ยมันก็มีฤทธิ์ในการต้านอักเสบใช่ไหมครับมันก็จะทำให้ ไทรอยด์เนี่ยเวลาขึ้นตาเนี่ยนะครับมันก็คือมีการอักเสบของพวก content ต่างๆหลังเบ้าตาเนาะพวกไขมันพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะข้างหลังเนี่ยมันก็จะอักเสบแล้วมันก็บวมแล้วมันก็จะดัน ลูกตาออกมาข้างหน้านะทำให้ตาเนี่ยดูปูดโปนออกมานะครับ ก็การดริปเมทิลเพรดนิโซโลนเนี่ยก็จะทำให้ ลดการอักเสบนะครับทำให้ตาเนี่ยมันก็ค่อยๆยุบบวมลงนะครับซึ่ง ผมเนี่ยดริปไปทั้งหมดเนี่ยสิบหกครั้งเข้าเส้นเลือดดำนะครับก็อาทิตย์ละครั้งนะครับติดกันสิบหกครั้งนะครับก็เรียกว่าสี่เดือนเลยนะครับที่ไปไปให้ยาที่บำรุงราษฎร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าต้อง ต้องอาศัยความ การรักษาเนี่ยที่ต่อเนื่องจริงๆครับแล้วก็ต้องรักอาศัยเวลาด้วยนะครับ โชคดีที่ทำประกันเอาไว้เนาะต้องบอกเลยว่าประกันของ Allianz เนี่ยดีมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ สนใจจะทำประกันอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นตัวเลือกนะแต่ก็ต้องคนที่ดูแลผมเนี่ยดีด้วยนะครับคือพี่หมูเนี่ยก็ ถ้าใครอยากทำก็ ปรึกษาได้นะครับแต่ผมไม่ได้ ได้ผลประโยชน์อะไรนะครับแต่ว่าคือทุกอย่างเนี่ยเคลมได้หมดเลยนะครับ ทีนี้ หลังจากเมทิลเพรดนิโซโลนไปเนี่ยมันก็ คือต้องบอกเลยว่า ไทรอยด์ขึ้นตาเนี่ยรักษายากมากนะบางทีเนี่ย ต้องใช้เวลารักษาเนี่ยเป็นปีๆเลยนะกว่ามันจะดีขึ้นนะครับ หลังจากที่ทำไปเนี่ยสี่เดือนเนี่ยก็ ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ รู้สึกว่ามันยุบยุบลงบ้างแหละ แต่มันก็ยัง active อยู่นะครับ ทีนี้ก็ ทำต่อนะครับ โดยการที่ ขั้นตอนต่อไปนะ อันที่สองเนี่ยนะครับ ผมก็ คือผมก็รีวิว paper ด้วยเนาะว่าไทรอยด์ขึ้นตาเนี่ยรักษายังไงได้บ้างนะครับ ก็ปรึกษาอาจารย์ณัฐวุฒิอาจารย์ก็เรื่องเกี่ยวกับตัวการฉายแสงนะรังสีรักษานะครับ ซึ่งรังสีรักษาเนี่ยจะฉายเข้าไปที่หลังเบ้าตาเนาะซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าหาหมอที่ทำในเมืองไทยเนี่ยเรียกว่ามีนับคนได้เลยมีไม่กี่คนที่ทำนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่หมอรังสีเนี่ยที่เขา เขาเป็นหมอรังสีเนี่ยเขาก็จะรักษาพวก โรคไปเลย พวกมะเร็งพวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับฉายแสงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นโรคแบบ benign disease ซึ่งมันเป็นโรคที่ไม่ใช่โรคมะเร็งอะนะครับ ก็จะมีหมอรังสีที่เล่นเรื่องนี้ไม่เยอะมากนะครับ ก็ อาจารย์ณัฐวุฒิก็แนะนำนะครับ ก็จะมีอาจารย์อภิชาตินะครับ อาจารย์อภิชาติเนี่ยก็จะอยู่ที่บำรุงราษฎร์เหมือนกันเนาะก็อาจารย์ก็จะเล่นเรื่องนี้นะครับเนาะก็ไปปรึกษาอาจารย์นะว่าเออมันมีข้อดีข้อเสียยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็เข้าไปฉายรังสีหลังเบ้าตานะครับ ทำไปทั้งหมดเนี่ย สิบครั้ง รู้สึกจะ เอ่อต้องฉายผมจำไม่ได้ว่าอาทิตย์ละสองครั้งหรือยังไงเนี่ยครับ คือต้องมีความต่อเนื่องมากนะครับ เอ่อตอนทำก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอะเนาะก็เขาจะมี ก่อนที่จะฉายรังสีเนี่ยเขาจะให้ไปทำตัวหน้ากากนะครับเพื่อปิดนะครับแล้วก็เพื่อที่เขาจะเวลาฉายรังสีเนี่ยเขาจะสามารถ mark จุดได้อย่างแม่นยำว่าให้มันเข้าไปตรงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ในเรื่องของการฉายรังสีหลังเบ้าตาเนี่ยก็ ความจริงโดสมันใช้ไม่เยอะมากนะครับแล้วก็เรื่องของ side effect เนี่ยผมก็ไปศึกษามาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกิดต้อหินนะหรือว่าอย่างอื่นเนี่ย retinitis อะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่ทำเนี่ย ก็เรียกว่ามันมันค่อนข้างต่ำ นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่ที่ทำไปอะเนาะ แต่หลังทำเนี่ยก็ต้องบอกนะว่าสำหรับรังสีรักษาเนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่า ได้ผลไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อะเนาะเพราะว่า ผมไม่ค่อยเห็นความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่อะนะครับในส่วนของตาที่มันโปนน้อยลงอะเนาะ ก็หลังจากนั้นอีกนะครับก็ มีนะครับก็ไปปรึกษาอาจารย์อีกว่าเอ่อทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ผมก็พยายามรีวิว paper ด้วยอะว่ามันมีการรักษาไหนนะครับที่มันมันได้ผลนะครับก็พบว่านะมันจะมี ตัวยานะครับตอนนี้มันมีตัวยาใหม่ที่อเมริกาซึ่งเพิ่งออกมาได้ไม่กี่ปี ยาตัวนี้มันชื่อว่า Tepezza เนาะทีนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เข้าเมืองไทยเนาะมัน ยู เอส เอฟ ดี เอ approve ละใช้ที่อเมริกาเนาะ ปัญหาคือยาตัวนี้ แพงมากนะครับโดสหนึ่งเนี่ยนะครับ ห้าล้านบาทนะครับซึ่งอันที่หนึ่งเมืองไทยมันยังไม่เข้านะครับแล้วก็อย.ก็ยังไม่ผ่านด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเอาเข้ามาเนี่ยค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมากด้วยหูห้าล้านนี่มันเป็น เป็นเงินที่เยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยลองปรึกษาอาจารย์นะครับก็อาจารย์ณัฐวุฒิก็ให้ไปพบกับอาจารย์สุรสิทธิ์นะครับอาจารย์สุรสิทธิ์เนี่ยก็จะเป็นอาจารย์อยู่บำรุงราษฎร์เหมือนกันนะครับก็อาจารย์เนี่ยจะทำในเรื่องของ ส่วนใหญ่เนี่ยอาจารย์จะรักษาพวกลิมโฟมามะเร็งต่อมน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ไปหาเนี่ยเพราะว่าอาจารย์เนี่ยมีประสบการณ์เยอะนะครับในการใช้ตัวยาตัวหนึ่งที่ ชื่อว่า rituximab นะครับซึ่งเป็นยา biologic นะคือยาตัวนี้นะครับมันก็จะไป ไป inhibit สาร บางอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มันจะทำให้ เกิดการอักเสบขึ้นแล้วก็ทำให้ content หลังเบ้าตาเนี่ยมันบวมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง rituximab เนี่ยผมก็ไปรีวิวแล้วก็คือมันก็จะดีน้อยกว่าตัว Tepezza นั่นแหละแต่ว่ามันดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับเนาะผมก็ไป drip rituximab นะครับซึ่งความจริงยาเนี่ยมันเอาไว้รักษา lymphoma หรือเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับแต่ว่ามันก็มีฤทธิ์นะครับในการรักษาแล้วก็ลดการอักเสบนะครับ anti-inflame อะไรอย่างเงี้ยกับ content หลังเบ้าตาได้เหมือนกันนะครับซึ่งก็พอทำไปเนี่ยผมทำไปทั้งหมด สิบกว่าครั้งนะครับ drip ไปสิบกว่าครั้งเลยอาทิตย์ละครั้งนะซึ่งตอน drip นี่ใช้เวลานานมากเลยแล้วก็ต้องมอนิเตอร์ตลอดเวลาให้ยาเนอะเพราะว่ามันมีโอกาสแพ้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปที่ศูนย์ Horizon ที่บำรุงราษฎร์นะครับ มีฉีดยาแก้แพ้แก้อาเจียนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนให้เคโมเลยอะนะครับเพราะว่าเวลาให้ก็ให้ที่ศูนย์เคโม Horizon ที่ที่บำรุงราษฎร์นะครับแต่ผมก็ไม่มีอาการแพ้อะไรเนาะ มีแต่กลับมา วันแรกเนี่ยจะมีรู้สึกตัวเองมีไข้ตัวร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็กินพาราตื่นมามันก็หายครับ ตัวเนี้ยรู้สึกว่าหลังๆให้ไปเนี่ยดีขึ้นนะครับก็คือว่าตาเนี่ยมันดูยุบลงนะครับตอนนี้ก็สังเกตเนี่ยมันก็ดีขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วมันจะเหลือข้างข้างข้างซ้ายนิดนึงนะครับก็ เรียกว่าโอ้โหเจอนี่ในการรักษาเนี่ยมันยาวมากนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับยังมีภาวะตาแห้งอีกนะครับจากไทรอยด์ขึ้นตานะครับเพราะพอเราตามันโปโปนออกมาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะโดนโดนลมโดนแดดอะไรเงี้ยมากขึ้นนะครับตามันก็แห้งแล้วด้วยตัวโรคของเองเนี่ยมันก็ทำให้ตาตามันแห้งด้วยนะครับก็ไปยิงเลเซอร์ ไอ พี แอล เนาะในการที่จะกระตุ้นนะครับทำให้ไอตัว ต่อมน้ำตาเนี่ยมันทำงานดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็ตอนนี้ก็ทำไปหลายอย่างแล้วนะครับก็ก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่า ก็ยังไม่ได้หายสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ไปตรวจเลือดเนี่ยนะครับแอนติบอดีเนี่ยมันก็ยังขึ้นอยู่นะครับก็เลยปรึกษากับอาจารย์นะครับว่า จะผ่าตัดนะครับก็ ก็จะผ่าตัดเพื่อเอาไทรอยด์ออกเลยนะครับในช่วงปีใหม่ปีนี้นะครับก็จะพอดีเลยก็จะได้พักในช่วงปีใหม่ด้วยนะครับในการ ผ่าตัดนะครับที่บำรุงราษฎร์เหมือนกันเนาะก็จะผ่า total thyroidectomy เลยก็คือผ่าไทรอยด์ออก ทั้งหมดเลยนะครับซึ่ง การผ่าเนี้ยเนาะก็ไปศึกษามาเหมือนกันก็คือว่ามีการผ่าเนี่ยได้ สองแบบนะครับก็คือผ่าแบบเปิดตรงนี้ตรงๆเลยนะครับหรือว่าอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือจะใช้ส่องกล้องนะครับโดยที่ผ่าเข้าไปทางปากตรงนี้หรือว่าทางรักแร้ก็ได้นะครับแต่ผมก็เลือกนะครับที่จะผ่าทางทางนี้มากกว่าเพราะว่ารู้สึกว่า อย่างหนึ่งก็คือว่าผมเนี่ยเคยเคยผ่าคางตรงนี้แล้วนะครับคางเคยเบี้ยวนะครับก็เลยผ่าคางให้มันตรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีสกาแล้วก็จะไม่ไปยุ่งกับมันอีกไม่สามารถผ่าได้อีกนะฮะทีนี้อาจารย์ที่บำรุงราษฎร์คนนี้นะครับก็มีเพื่อนแนะนำมาเหมือนกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณโอ๊ตที่แนะนำอาจารย์ให้เนาะก็ เรียกว่าเป็นอาจารย์ที่ผ่า ไทรอยด์เยอะมากแล้วก็ไทรอยด์เนี่ยเวลาผ่าเนี่ยต้องเลือกคุณหมอที่มีประสบการณ์สูงนะครับเพราะว่า เอ่อเป็นการผ่าตัดที่มี complication เกิดขึ้นได้เยอะเหมือนกันเนาะอันที่หนึ่งเนี่ยนะต้องระวังเรื่องของเส้นเสียงเนาะเพราะว่าจะมีบางคนนะที่ผ่าแล้วอาจจะไปโดนบังเอิญโดนเส้นเสียงเนี่ยก็อาจจะทำให้เสียงแหบได้ซึ่งเสียงแหบจากการผ่าเนี่ยมันก็มีทั้งแบบถาวรและชั่วคราวบางคนเป็นเป็นเดือนๆแล้วมันก็หายนะแต่ว่าก็จะมีประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ เสียงแหบแล้วไม่หายเลยตลอดชีวิตก็มีเหมือนกันซึ่ง ขึ้นกับ skill ของแพทย์ที่ทำการผ่าตัดเลยด้วยนะครับ อันที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของต้องระวังในเรื่องของมือชาเท้าชาจากอาการแคลเซียมต่ำ เพราะว่าตัวต่อมไทรอยด์เนี่ยมันจะมีต่อมเล็กๆนะครับ ติดกับมันเนี่ยชื่อว่าต่อมพาราไทรอยด์ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมสมดุลของแคลเซียมอยู่นะครับ ต้องเวลาที่คุณหมอผ่าเนี่ยก็ต้องระวังนะฮะไม่ให้ไปรบกวนตัวต่อมพาราไทรอยด์หรือว่ารบกวนให้น้อยที่สุดนะครับ ช่วงแรกคนไข้ก็อาจจะมีอาการแคลเซียมต่ำมือชาเท้าชาได้ หรือบางคนก็อาจจะเป็นนานก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องกินแคลเซียมทดแทนนะครับ ก็อันนี้ก็หมดแล้วนะครับในเรื่องของการรักษานะครับ ตัวผมก็ยังคงต้องรักษาต่อไป แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังกินทาปาโซอยู่เนาะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งก็จะเตรียมตัวที่จะผ่าตัดแล้วนะครับ ก็ wish me luck นะครับ ก็ขอให้ราบรื่นผ่านไปด้วยดีนะครับ แล้วก็หลังจากผ่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าเออผลการรักษาเป็นยังไงบ้าง ผ่าไปแล้วเนี่ยตายุบขึ้นมากกว่าเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าความจริงเนี่ยเรื่องนี้มันก็ controversy เนอะเพราะว่าถามอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าโอ้ยมัน independent ไม่เกี่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยคือแอนติบอดีมันก็ยังไปที่ตรงนี้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ผมไป review paper มาเนี่ยมันจะมี paper จากเมืองจีนเนาะคนจีนเนี่ยประชากรเขาเยอะนะครับเขาก็ทำ paper ซึ่งมีเขาผ่าตัดไทรอยด์ไป สองพัน กว่าคนเนาะปรากฏว่ามีเกินครึ่งเนาะที่ตาเนี่ยมันยุบลงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผมเนี่ยพอดีแอนติบอดีมันยังขึ้นอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยว่าเอ๊ะก็เลยปรึกษาอาจารย์นะครับที่ที่บำรุงราษฎร์ที่ดูเรื่องยาเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าโอเคก็ก็ผ่าได้นะครับ ก็แนะนำให้ผ่าก็เลยอ่าเดี๋ยวจะผ่านะครับเพื่อให้อ่ามันจบไปนะครับเพราะรู้สึกว่าเออมันมีปัญหามานานแล้วก็อยากจะให้ให้มันมันหาย complete ไปเลย แล้วก็กินฮอร์โมนไทรอยด์เอาตลอดชีวิตแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าท่านใดนะมีปัญหาในเรื่องของไทรอยด์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง toxic นะ stress นะครับกับกับปัญหาที่มันขึ้นตาเนี่ยนะผมเข้าใจมากเลยนะว่ามันมัน stress ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเวลาถ่ายรูปเนี่ยเราจะไม่อยากถ่ายเลย แล้วก็เรารู้สึกว่าเห็นหน้าตัวเองในรูปหรือในคลิปอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันไม่ใช่ตัวเรา แล้วมันก็จะทำให้เราแบบ stress ได้ง่าย ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีปัญหาเนาะหรือว่ามีมีเพื่อนที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้เนาะถึงผมจะเปิดคลินิก skin อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็มาปรึกษาเรื่องเรื่องเรื่องนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ complete เนาะในเรื่องของการรักษาไทรอยด์ของผม แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับกับท่านที่กำลังเป็นทุกข์อยู่กับกับโรคนี้นะครับเนาะยังไงก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถมาปรึกษากันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากผ่าตัดไทรอยด์แล้วเดี๋ยวผมมามามาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ